สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเหมือนเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่แปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยไทยเจ็ดสีมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยนะครับอยากรู้ราคาระหว่างมวยชกลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับโดยที่เราส่งราคาทางไลน์เป็นไลน์พิมพ์นะครับส่งเฉพาะเสาร์อาทิตย์ส่งทุกช่องยกเว้นมวยสามยกนะครับสมัครวันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทดูได้สี่สัปดาห์นะครับท่านใดสนใจราคาทางไลน์นะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่แปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับวันนี้มีมวยรอบปูนเสือให้ได้ลุ้นแล้วก็ได้เชียร์กันถึงสองคู่เลยทีเดียวนะครับมาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งก่อนนะครับเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบนะครับสาย บี นัดแรกนะครับชนะสองครั้งเข้ารอบนะครับส่วนคนแพ้สองครั้งนี้ตกรอบทันทีนะครับมาดูกันที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับฝ่ายแดงก็คือปราบพิภพเอราวัณนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็คือเพชรพลังชัยสพจน์กิจชัยหรือว่าสิทธิ์เจเฉลียวพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงปราบพิภพนี่ก็ยี่สิบปีนะครับจากจังหวัดสงขลานะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ เอค่ายมวยเอราวัณนะครับจังหวัดยะลาโดยมีบังลีร้อยตำรวจตรีเกียรติศักดิ์มูดอนะครับเป็นหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับศอกซ้ายในมีไล่แขนกดแขนล็อกรัดมัดตีกดตีแล้วก็เด้งตีนะครับสามฟอร์มหลังนี่ชนะน็อกยกสามนะครับเพชรชัยนาทหมูปิ้งอร่อยจุงเบยที่อตกสามชนะคะแนนยกมังกร เอส ที ดี แอนด์ทานสปอร์ตที่อตกสามนะครับล่าสุดนี้สะดุดแพ้คะแนนให้กับเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงที่เวทีลุมพินีสามฟอร์มหลังนี่ชนะสองแล้วก็แพ้หนึ่งฟอร์มก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรพลังชัยนี่ก็ยี่สิบปีนะครับจากสุพรรณบุรีนะครับเดิมทีนี่ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายสิทธิ์เจเฉลียวนะครับแต่ว่า เที่ยวนี้นะครับในมวยรอบปูนเสือครั้งนี้นะครับมาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับอยู่ในความดูแลของเสี่ยโจ้นะครับอภิชาติแซ่ลิมเป็นหัวหน้าคณะนะครับแล้วก็มีนักบินเปรมชัยดูแลการฟิตซ้อมนะครับโดยมีคุณพจน์สว่างค้านะครับเป็นผู้จัดการนะครับเป็นมวยขวานะครับเปิดเกมเข่าในเหนียวนะครับเข่าในเหนียวแน่นเลยนะครับเดินปั้มจับตีล็อกรัดมาตีโดยเฉพาะเข่ายัดไส้นะครับยัดได้รุนแรงเลยทีเดียวนะครับสามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับมีแพ้คะแนนจิ้งหรีดทองปุ๋ยปานินทองที่ช่องเจ็ดนะครับ เสมอเสมอพานดำอโยธยาไฟยิมที่สุรินทร์นะครับล่าสุดนะครับก็ยังสะดุดนะครับแพ้คะแนนให้กับทหารไทยนายกเอท่าสาราที่เวทีลุมพินีสามฟอร์มหลังนี่ยังไม่ชนะใครเลยนะครับฟอร์มถือว่าสะดุดสะดุดอยู่นะครับมีแพ้ไปถึงสองแล้วก็เสมอหนึ่งครั้งนะครับ คู่นี้เป็นมวยรอบ ปูนเสือครั้งที่ยี่สิบสาย บี นัดแรกนะครับคนแพ้นี่โอกาสที่ก็ต้องไปลุ้นอีกนัดหนึ่งนะครับส่วนคนชนะนี่มีตุนไว้ในกระเป๋าสองคะแนนแล้วโอกาสจะเข้ารอบต่อไปก็ค่อนข้างจะดีนะครับเพราะว่าไปลุ้นอีกนัดหนึ่งถ้าชนะก็เข้ารอบต่อไปทันทีนะครับคู่นี้เปรียบเทียบที่ฟอร์มแล้วเป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับป่าพิภพดูจะได้เปรียบดูฟอร์มจะดีดีกว่านะครับชนะไปถึงสองแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับแล้วก็เป็นมวยจังหวะฝีมือด้วยนะครับ คู่ต่อสู้ฝ่ายฝ่ายน้ำเงินเพชรพลังชัยนี่เป็นมวยเข่าเปิดเกมนะครับฉะนั้นต้องเดินเข้าหานะครับต้องเดินทำนะครับน่าจะเข้าทางทางด้านฝ่ายแดงปราบพิภพเอราวัณนะครับเพราะว่าเป็นมวยจังหวะฝีมือดักเตะดักแทงดักทีบนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าค่ายมวยเอราวัณนะครับมาตรฐานการทำมวยค่อนข้างดีนะครับช่วงหลังๆนี่ขึ้นชก ชนะมากกว่าแพ้นะครับตอนนี้ค่ายเอราวัณน่าจะกำลังมาแรงอยู่นะครับค่ายมวยมาตรฐานการทำมวยค่อนข้างจะดูดีกว่านะครับบทเบียดไปแล้วผมก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับปราบพิภพเอราวัณนะครับน่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรพลังชัยสอพจน์กิจชัยนะครับพร้อมกับคว้าสองคะแนนแรกไว้ในกระเป๋าได้สำเร็จนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงปราบพิภพเอราวัณ ส่วนคู่ที่สองนะครับก็ยังเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบสาย บี นัดแรกเหมือนกันนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับต้นเพชรนายแพทย์วีรชนนะครับพิกัดก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรอ่าวไทยนี่ก็สิบแปดปีนะครับจากนครศรีธรรมราชฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพิทักษ์ทางหลวงนะครับโดยมีบวชบุบวชบุหมวดบูนนะครับพิทักษ์ทางหลวงเป็นหัวหน้าคณะนะครับมวยขวารูปร่างดีนะครับสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บนะครับในมีล็อกรัดมัดตีเดินปั้มจับตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งนะครับแล้วก็มีลูกถีบทำลายจังหวะคู่ต่อสู้ที่ทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับเป็นมวยรูปร่างดีนะครับชกกับใครนี้ไม่เสียเปรียบเรื่องรูปร่างอยู่แล้วนะครับชกกับใครนี้ได้เปรียบเรื่องรูปร่างตลอดสูงยาวเข่าแหลมนะครับแล้วก็มีลูกเข่าโยนแทงด้วยนะครับสามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็มีแพ้คะแนนเพชรประดับสิทธิ์นายกทวีตพงศ์ที่ลุมพินีวันนั้นแพ้แบบพลิกนะครับสามยกนี้ดูเป็นต่อหลายช่วงตัวนะครับมาพลิกพ่ายแพ้ไปในยกที่สี่แล้วก็ยกที่ห้านะครับหลังจากนั้นก็มาชนะคะแนนชนะน็อกยกสามคูโบต้าลูกมะขามหวานที่เวทีลุมพินีนะครับล่าสุดโชว์ฟอร์มสวยอยู่ดีนะครับชนะคะแนนปราบพิภพเอราวัณที่เวทีลุมพินีสามฟอร์มหลังนี้ชนะสองแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับฟอร์มก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับต้นเพชรนี่ก็ยี่สิบสามปีนะครับ จากอุบลราชธานีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายลำน้ำมูลมวยไทยนะครับโดยมีลำน้ำมูลสอสุมาลีหรือว่าขุนเข่าเวตานะครับเป็นคนดูแลการฟิตซ้อมนะครับแล้วก็มีนายแพทย์วีรชนนะครับให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยอาวุธ ครบเครื่องนะครับนอกได้ในดีปั้มตีแข็งแรงนะครับหมัดศอกอันตรายต้นๆนี่ถือว่าอันตรายเลยทีเดียวนะครับเป็นมวยประเภทอาวุธครบเครื่องหลากหลายเลยครับนอกนอกได้ในดีนะครับสามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็มี เสมอเป๊ปซี่วอลแพงวิเศษยิมที่ศรีสะเกษนะครับชนะน็อกยกสี่ธนันชัยสิทธิ์อาจารย์หลายที่อุบลราชธานีนะครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนเพชรปีชาสิทธิ์ซุปเปอร์บอลที่ศรีสะเกษสามฟอร์มหลังนะครับมีเสมอหนึ่งแล้วก็ชนะสองนะครับสามฟอร์มหลังนี่ถือว่าดีเลยครับยังไม่แพ้ใครเลยเสมอหนึ่งแล้วก็ชนะไปถึงสองแต่ว่าสามครั้งหลังที่เป็นอ่านี่เป็นการชกที่เวทีภูธรต่างจังหวัดทั้งสิ้นเลยนะครับ เท่ากับว่าในเวทีเมืองกรุงนี่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ยังไม่ค่อยได้เข้ามาโชว์ลวดลายให้แฟนมวยได้เห็นสักเท่าไหร่นะครับต้องมาเจอวันนี้ต้องมาเจอกับ มวยรูปร่างดีสูงยาวอย่างเพชรอ่าวไทยซึ่งชกอยู่ที่เวทีเมืองกรุงอยู่เป็นประจำมากกว่านะครับฉะนั้นกระดูกในเมืองกรุงดูแล้วทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงดูจะได้เปรียบด้วยนะครับแล้วก็รูปร่างสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บดูว่าได้เปรียบรูปร่างนะครับได้ลอยกว่าได้สูงกว่ากระดูกในเมืองกรุงก็ดูดีกว่าด้วยถึงแม้ว่าช่วงหลังๆทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับฟอร์มจะดูดีแต่ว่าเป็นการชกต่างจังหวัดนะครับเวทีภูธรทั้งสิ้นนะครับวันนี้เข้าเมืองกรุงมาน่าจะเป็นรองนะครับหน้าเสือรวมทั้งตัวเงินบวกกับร่างกายสภาพความสูงน่าจะอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงเพชรอ่าวไทยดูได้เปรียบนะครับบทเบียดไปแล้วผมก็ยังมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงนะครับสูงกว่ายาวกว่านะครับแล้วก็ชกอยู่ที่เวทีเมืองกรุงประจำมากกว่านะครับกระดูกในเมืองกรุงดูดีกว่าน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านต้นเพชรนายแพทย์วีรชนไปได้แบบสนุกนะครับคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวง ส่วนคู่ที่สามนะครับไปลองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรไพลินสจต้องป่าจีนหรือว่าสิทธิ์หนุ่มน้อยนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็คือซีอุยสิงห์มาวินหรือว่าจำป่าบอลนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงเพชรไพลินนะครับยี่สิบสามปีจากชัยภูมินะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายสิทธิ์หนุ่มน้อยนะครับจังหวัดปทุมธานีโดยมีหนุ่มน้อยเมืองหัดใหญ่นะครับสมนึกพัฒน์บุรีเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็มีมวยหูเล็กสมสกุลนะครับขึ้นถอดมงคลวันชกแล้วก็กำกับหน้าเสือที่มุมแล้วก็อัดฉีดก่อนชกนะครับโดยมีสจต้องปาจีนให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวานะครับเป็นมวยอาวุธหลากหลายครบเครื่องนะครับดักเตะดักแทงนะครับเตะขวาต่อยขวานะครับมีศอกเสริม เข่าในก็มีคล้องรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงกดตีแล้วก็เด้งตีด้วยนะครับสามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงเพชรไพลินนะครับก็มีชนะคะแนนเขี้ยวพลันชัยที่ราชดำเนินนะครับชนะคะแนนวันชัยน้อยสิทธิ์สารวัตรเสือที่ลุมพินีล่าสุดนี่สะดุดแพ้คะแนนให้กับเพชรรุ่งเรืองออสตึกแดงที่ช่องเจ็ดสีสามฟอร์มหลังนี่ชนะสองแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินซีอุยนะครับสิบเจ็ดปีจากจังหวัดพัทลุงนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายสิงห์มาวินนะครับโดยมีเสี่ยหนึ่งสิงห์มาวินทัชนนท์คชชาสุวรรณนะครับเป็นหัวหน้าคณะและก็ดูแลการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกซ้ายอันตรายนะครับเตะนำปั้มตามนะครับเข่าดักแทงในกดตีล็อกรัดมัดตีกดตีแล้วก็เด้งตีนะครับสามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็มี ชนะคะแนนวันชัยน้อยสิงห์ปาปากน้อยที่ลุมพินีชนะน็อกยกสี่นะครับชูทรัพย์สอสละชีพที่ราชดำเนินล่าสุดนี้ขึ้นชั้นนะครับสะดุดแพ้น็อกยกหนึ่งให้กับจอมโหดหมูปิ้งอร่อยจุงเบยที่ราชดำเนินสามฟอร์มหลังนี้ชนะสองแล้วก็แพ้หนึ่งฟอร์มคู่นี้นะครับถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับแล้วก็ คู่นี้นี่ชนะทางด้านของวันชัยน้อยสิทธิ์สารวัตรเสือมาด้วยกันทั้งคู่นะครับฟอร์มก็ใกล้เคียงกันด้วยนะครับแต่ต้องบอกว่ารูปร่างส่วนสูงความสูงความยาวนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับซีอุยนี่เป็นนักมวยที่ รูปร่างดีสูงยาวนะครับชกกับใครนี่ค่อนข้างจะไม่ค่อยเสียเปรียบเรื่องรูปร่างนะครับก็ก็ยังดูว่าทางด้านซีอุยสิงห์มาวินนะครับเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือคล่องครบเครื่องนะครับดักเตะดักถีบดักแทงนะครับวงในน่าจะทำอ่าวงนอกน่าจะทำได้ดีกว่านะครับเพชรไพลินน่าจะต้องเดินเข้าหานะครับเพราะว่าเสียเปรียบช่วงเสียเปรียบรูปร่างนะครับต้องเดินเปิดเกมชวนทะเลาะนะครับน่าจะเข้าทางทางด้านซีอุยสิงห์มาวินนะครับเพราะว่าเป็นมวยประเภทสูงยาวนะครับดักเตะดักถีบดักแทงนะครับวงนอกน่าจะทำได้ดีกว่าอาวุธยาวๆน่าจะถึงก่อนนะครับแล้วก็ได้เปรียบเรื่องส่วนสูงได้เปรียบเรื่องความยาวผมมองว่าอาวุธน้ำหนักอาวุธน่าจะมีน้ำหนักดีกว่านะครับบทเบียดไปแล้วนี่ก็ยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับซีอุยสิงห์มาวินสูงยาวกว่าน้ำหนักอาวุธมีน้ำหนักเยอะกว่าแล้วก็อาวุธยาวๆถึงก่อนนะครับวงในนี่อาจจะดูเป็นรองนะครับเพราะทางด้านเพชรไพลินนี่สั้นกว่าเตี้ยกว่าก็ต้องเดินเข้าหาเปิดเกมเข่าในจับตีเด้งตีนะครับผมมองว่าทางด้านซีอุยสิงห์มาวินน่าจะใช้จังหวะความสูงความยาวนะครับดักเตะดักถีบดักแทงนะครับอาวุธยาวๆถึงก่อนนะครับแล้วก็ความสูงความยาวดีน้ำหนักอาวุธมวยน่าจะมีน้ำหนักกว่าบทเบียดไปแล้วนี่น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรไพลินสิทธิ์สจโต้งปาจีนไปได้แบบสนุกนะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับซีอุยสิงห์มาวิน ส่วนคู่ที่สี่เป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือจากดาววิษณุกลการนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับสถานฟ้าอิมิเนนแอร์หรือว่าหมูปิ้งอร่อยจุงเบยนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงจากดาวนี้ก็ยี่สิบแปดปีจากจังหวัดสุรินทร์นะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายราชามวยไทยนะครับโดยมีเฉียบเกียรติเพชรนะครับทีมสตาฟเทรนเนอร์ดูแลการฟิตซ้อมแล้วก็มีเดียเกียรติเพชรนะครับเป็นหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวานะครับเปิดเกมเตะขวาต่อยขวานะครับในคล้องรัดมัดตีกดตีแล้วก็เด้งตีนะครับเป็นมวยเพศเข่าในเหนียวอีกหนึ่งคนนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆต้องบอกว่าหยุดหายจากเวทีเมืองกรุงไปค่อนข้างนานนะครับสามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงจักดาวนะครับก็มีชนะคะแนนดอนคิงมอเบสกำมาลาที่ช่องเจ็ดสี่นะครับแล้วก็หายหน้าหายตาไปเลยนะครับข่าวว่าช่วงนั้นอาจจะเลิกลาการชกมวยไปด้วยซ้ำนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็หวนคืนสังเวียนอีกครั้งหนึ่งครับกลับมาก็แพ้คะแนนให้กับเอกวายุมกรุงเทพธนบุรีที่ลุมพินีนะครับแต่ว่าล่าสุดแจ้งเกิดสำเร็จนะครับชนะคะแนนสู้ศึกสพันนุชที่ ช่องเจ็ดสี่ สามฟอร์มหลังนี่ชนะสองแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินสถานฟ้านะครับสามสิบสองปีจากศรีสะเกษนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายอีมิเนนแอร์นะครับโดยมีเสียทนายต่อยนะครับสมบูรณ์นิรุตติเมธีนะครับเป็นหัวหน้าคณะนะครับแล้วก็มีเสียเปียสาริแสงจันทร์ให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวานะครับอาวุธหลากหลายครบเครื่องเลยนะครับต่อยหมัดฟันศอกมาหนักศอกแรงนะครับในของรัดมัดตีกดตีอุ้มตี แล้วก็อุ้มเอาคู่ต่อสู้ไปเททิ้งนะครับให้เสียรูปเสียเสียรูปมวยเสียหลักเสียเหลี่ยมนะครับเป็นลูกเก่งของทางด้านสถานฟ้าอีกลูกหนึ่งนะครับเก๋ากระดูกดีชกมานานนะครับต้องบอกว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงท้ายๆของการ ค้า ของการชีวิตนักมวยแล้วก็ว่าได้นะครับเพราะว่าสามสิบสองปีแล้วเพื่อนรุ่นเดียวนี่ เลิกเลิกลาชกมวยไปค่อนข้างจะหมดแล้วนะครับแต่ว่าทางด้านสถานฟ้านี่ต้องบอกว่าดูแลร่างกายได้ค่อนข้างดีนะครับจึงชกมวยได้อย่างต่อเนื่องนะครับสามสิบสองปีแต่ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงท้ายๆแล้วนะครับ สามฟอร์มหลังของทางด้านสถานฟ้านะครับแพ้คะแนนค้างคาวแดงหัวลงน้ำแข็งที่ลุมพินีนะครับแพ้คะแนนเพชรภาสอโสภิตที่ช่องเจ็ดนะครับล่าสุดก็ยังสะดุดนะครับแพ้คะแนนให้กับเอกลักษณ์สอสมานกาเมนที่เวทีลุมพินีสามฟอร์มหลังนี่แพ้รวดนะครับต้องบอกว่าช่วงหลังๆนี่สถานฟ้ากำศึกมาค่อนข้างเยอะนะครับร่างกายดูแล้วจะกรอบนะครับโดนตรงไหนก็เจ็บตรงนั้นมีสะดุ้งให้เห็นอยู่บ่อยครั้งนะครับหลังเกมการชกหลังๆช่วงหลังๆที่ผ่านมาต้องบอกว่าสถานฟ้านี่ดูแล้วเจ็บตัวมาตลอดทั้งสามไฟเลยก็ว่าได้นะครับแล้ววันนี้มาเจอกับคู่ปรับเก่านะครับต้องบอกว่าคู่นี้นี่เคยพบกันมาแล้วถึงสามครั้งด้วยนะครับแล้วก็เป็นทางด้านจักรดาวนะครับที่เอาชนะน็อกมาได้ทั้งสองครั้งเลยนะครับวันนี้มาเจอคู่ปรับเก่าที่เคยเอาชนะคะแนนมาแล้วต้องบอกว่าสถานฟ้าดูแล้วน่าจะลำบากนะครับแต่ต้องบอกว่าวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์นี่ จากดาวฝ่ายแดงนี่ดูจะเป็นน้ำหนักปล่อยๆมานะครับเพราะว่าชกอยู่ที่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยสิบเก้านะครับวันนี้ต้องปล่อยมาหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดสถานฟ้าน่าจะดูได้เปรียบเรื่องน้ำหนักแต่ว่าเรื่องความนุ่มความสดความห้าวอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงอย่างแน่นอนนะครับที่สำคัญวันนี้เวทีช่องเจ็ดสีนะครับจากดาวนี่อยู่ในเครือข่ายของทีมงานคนจัดนะครับหน้าเสือน่าจะแข็งโดยธรรมชาตินะครับทำนิดทำหน่อยนี่ราคาน่าจะวิ่งเร็วด้วยนะครับแล้วก็หนุ่มกว่าแน่นกว่าสดกว่าช่วงหลังๆต้องบอกว่าสถานฟ้าฝ่ายน้ำเงินนะครับร่างกายกรอบโดนตรงไหนเจ็บตรงนั้นนะครับเจ็บตัวนะครับสามครั้งหลังนี่แพ้แล้วก็แพ้แบบเจ็บตัวด้วยนะครับฉะนั้นนะครับวันนี้ผมมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับจากดาววิษณุกลการนะครับหนุ่มกว่าสดกว่าแล้วก็ที่สำคัญหน้าเสือดีอยู่กับทางทีมงานคนจัดนะครับที่สำคัญนะครับอีกประการหนึ่งเคยเอาชนะน็อกมาแล้วได้ทั้งสองครั้งนะครับวันนี้ผมมองว่าน่าจะย้ำแค้นเอาชนะคะแนนเป็นครั้งที่สามทำแฮตทริกได้สำเร็จนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับจากดาววิษณุกลการ สำหรับวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ล่วงหน้านะครับมวยไทยเจ็ดสีขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่แปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับคู่มวยอาจมีการเปลี่ยนแปลงน้ำหนักมวยสภาพแวดล้อมต่างๆอาจมีการเปลี่ยนแปลงครับฉะนั้นมวยชอบก็อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้เช่นกันนะครับเราจึงต้องกลับมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งในเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรตในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงนะครับสืบให้รู้แล้วก็สืบให้ลึกว่านักมวยตัวไหนมาดีกว่ากันกระแสอยู่ฝั่งไหนเยอะกว่ากันนะครับอย่างที่บอกข้อมูลดีข้อมูลลึกก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับฉะนั้นต้องกลับมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งในเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรตนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ